เอาพอได้กินนี่ มาครับระหว่างเดินทางไปเที่ยววังใหญ่เขามาทางกัน เขาเอิ้น ฝายแมว มาครับถึงแล้วครับผมวานพัทยาครับเบิ่งสาวๆก็ได้ สวยๆเลยครับนี่ คนเพียบเลยครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เบิ่งน้องๆครับสวยๆก่อน ไม้ใส่ครับนี่ บ้านโพน สาวบ้านโพนนะครับสาวผู้ไทยนะครับนี่ นางแพ้อะไรครับนี่
บ่รู้จ้ะเดี๋ยวโมไปแล้ว
ว้า
ทางไปเลย
ซื้อยังครับนี่ ดัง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  <laughs> เดี๋ยวไปถามไหมครับผมเล่นน้ำก่อน ซื้อยังน้องครับ โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ Luk Esan ปลาเผามีครบด้วยครับผมอยู่นี่ตำบักหุ่ง เดี๋ยวผมมีเมนูมาจัดเองครับมื้อนี้รอชมครับผม สาวลงน้ำแล้ว มาครับผมต้มไก่อารมณ์ดีครับผม เป็นไก่บ้านครับผมเดี๋ยวผมจะมีแบบ ไข่ความไข่อ่อน
ท่านน่ะไปกับทีมที่ไปในเมือง
แต่สิมีเมนูแรกครับผมขัวกุ้งเดี๋ยวจะทอดกรอบๆก็จังกุ้งแบบกับแกล้ม ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นตัวน้อยๆเขาจะทอดกรอบๆครับผมแซ่บ แล้วก็มีตำบักหุ่งครับผมเมนูเขามีแบบที่เด็ดก็คือต้มไก่อารมณ์ดีเขานี่แหละครับ รับรองไก่บ้านตัวนี้ ของแท้ครับผม ทักหันหน้ามาทักทายกันนะ ลังดังไฟครับคนดัง เอ้ยแน่ตัวไม้หรอ นี่ผู้สาวหรอบ่
เล็งไว้อยู่ครับ
เลี้ยงไว้อยู่ อ๋อเลี้ยงดีๆเด้อ
เลี้ยงไว้อ้ายเพิ่น
เออกุ้งทอดกรอบ โอ้วันไฟสีแรง เดี๋ยวทอดเป็นกับแกล้มครับผม เดี๋ยวทอดแล้วก็โรยรสดีครับผมรับรองนัวแน่นอน ทอดให้มันออกกรอบๆนิดๆ ใส่รสดีลงไปครับผม เอาแบบกลมกล่อมเลย คลุกให้เข้ากันเลยครับผม ไป
ติดตามหลายเล่าหลายหลายหลายปีแล้วเนี่ย
มาครับ น้องว่าผู้บ่าวมาเล่นน้ำ อยู่ใส่บ้านไหนกันครับนี่ครับผม
อยู่กลุ่มว่าครับ
ถูกมาว่าบ่ มาเล่นบ่อยบ่นี่ดูบ่
กลุ่มว่าครับ หัวตามาครับ
ครับครับเดี๋ยวมากินต้มไก่ไปเด้อมื้อนี้
เอากินต้มไก่
นี่แล้วต้มกำลังต้มกันนี่
ผมขอถ่ายรูปไหมครับ
มามาครับผม
เดี๋ยวครับผม
เดี๋ยวมากินต้มไก่อารมณ์ดีน้ำกันวันนี้เออ
แน่นอนต้มไก่อารมณ์ดี
ครับผม
แสดงว่าต้องใช้ชูรสหลาย
แมน เอาทักถือกล้องให้ นี่เลย สูตรทางพังโคนนะผมที่เจิมบอกให้เน้นนี่นะครับผม
ตัวนั้นได้ร้อยโลอยู่
น้ำปลาแดก อ๋อจะเป็นยังไงครับผม ต้มไก่เส้นปลาแดกเพิ่นว่าให้เน้นว่าสั่นนี่
ต้มไก่ใส่ปลาแดก
แต่น้ำสดน้ำนี่อาจจะ บ่ผิดหวังก็ได้ครับผมโอ้โห
ประกาศว่าหรอกว่า
นี่แนวไอ้ทางมัก
บ่แม่น
นี่ครับอ้ายเพิ่นแนะนำให้ปลาแดกกับรสดีนะครับผม เน้นว่าสั่นเห็นเป็นเห็นเป็นน้ำซุปสไตล์น้ำซุป แล้วก็ใส่มะขามเปียกครับ
ไม่ซิ่งรถ
นิดหน่อยก่อนครับเดี๋ยวมันเปรี้ยวมาก
เด้รถ
แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับผม
ปีน
ซ้ำนี่ละแซ่บแล้วนะ มาครับน้ำเดือดแล้ว โอ้ยเดี๋ยว มันมีไข่อยู่นี่ครับผมจับไข่ไปก่อน โอ้ยไก่บานชิ้นใหญ่ๆอันนี้ไข่เขาใส่ที่หลังครับเดี๋ยวมันจะแตก พอเดี๋ยวทับพี่มากครับผม รับรองนัวๆครับผมแล้วก็สีเขาจิตง่ายไปเป็นเตาตุ๋นครับอาทิตย์นี้ ใช้ทาน เอา ปิดฝา ไม่ไม่ชิมหรือเปล่านี่
อันบอครับไม่ตีเขียว
ดินแล้วก็อารมณ์ดีนะ
คนเฮ็ดเขียวต้องระวังเด้
อารมณ์ดีนะครับบอกให้ นัวมาก ปกติกินเทละตัวไปเรื่อยแซ่บ
แม่นบ่
ชิวๆแจ่มเบียร์ไป
อืม
บรรยากาศครับเอาบรรยากาศกับแจ่มนัวๆขายแล้วเมื่อกี้นี่กินอะไรคนเดียว
ลูกสาวกับพี่ของกินนี่กันครับ ขนมปัง เบิดนี่จักหน่อยนี่
เจอตัวนี้เห็นปะ
มาครับน้องกิ๊กครับผมสาวครับพี่ม้วนมา
แซ่บไอ้ใหม่ก็
อืม
<laughs> ไอ้เจ้ากระสีปากคอยบ่ได้กว้างปานนั้น
บางอันมันก็เข้าได้เด้
นี่
ฮะ
โอเคครับผม
แซ่บแซ่บพี่โน้แซ่บ
อืม
หมุนเวียนผันเปลี่ยนไปเป็นวันเธอรู้ดีฉันยังคงเป็นฉัน
โอ้ย เติมไข่อ่อนลงไปครับผม
มีฝันยังคงเป็นฝัน
เป็นผู้ที่ความเป็นเรียนมือ
อืม ชิ้นใหญ่ๆเลย
ที่เพื่อนเอารถ กระบะหรือรถยังหล่ะเอาออกมาให้ แต่มือมีบอกไตแหม
กลับมาชมฝีมือเอิญครับผมส้มตำ ครกแรกหรือมีคนตำแข่งครับผมรอเบิ้ง
เจ้าหรอวะมึงก็บ่บอกอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้กล้องหนาเนี่ยมัน
มึงก็รับหนึ่งอ่ะถามให้ไม่ยิ่งเขาเจ้าเด้
มันก็เห็นกล้องไผไอ้
มาครับผม สูตรนี้เขาจะตำพริกสดลงไปด้วยนะครับผม น้ำสดสิลงก็อีก เขาจะเอาแล้วครับผมสุดท้ายแล้ว ผักแพรวแล้วผมแล้วก็หอมร่วมก็ได้แต่ผมมีแต่ต้นหอมมันนี่ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วสิมีบีบน้ำบักนาวตามด้วยครับผม
ครับ
มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แห้งแดกนั่นแหละ
ต้มไก่อารมณ์ดีกลัวจะได้กินนี่อารมณ์ดีแล้วเบิ้งทักยิ้มให้เบิ้งอะไรครับผม
หมดบ่ได้ครับ
<laughs> ซิมดู
ธรรมดาอ้ายบอกยิ้มผมก็บ่ยิ้มเลยเนี่ย
อ่าครับมีเอิญครับผมแล้วก็มีน้องน้องซื้อยังแล้วครับนะ
แพ้ครับ ต้องแพ้
น้องแพรนะ
ยังมาเขาเดี๋ยวคือมาผู้เดียว
แล้วก็อันนี้ไอ้ใหม่กับครอบครัวนะ
ยี่สิบสองปี
โอ้ทำหน้าที่พอที่ดีเว้ย
แปดปีว่ามันอีกสองปี
ยำขอป้อนลูกก็เป็นต้นนี่บางยานหัวจุ่มน้ำอยู่
ฮะ มันจะจุ่มเอง
<laughs> มาครับตอนนี้มีลูกชิ้นวังใหญ่ของแท้ครับผมวันนี้ต้มไก่สมุนไพร
ก็แซ่บเนี่ยลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาระเบิดแซ่บ
มา
ไอ้เอาตอนไงเลยผมแบ่งแล้วตักตัก
ได้ครับผมได้
ไอ้ตักมาป้อนหลานเลย
มันสิแค้น
ต้มลูก
เร็วๆตัวเร็วๆหาเป้า เสาจาน
ได้ลูกชิ้น
นี่ครับทำไปให้ร้านครับให้วิลล่าครับผม
ผมเลย
เดี๋ยวซิมซิมลูกชิ้นครับเอ็น
เป็นผู้ผู้ผิดเลย
พอดีว่าเดี๋ยว
เร็วพี่เร็วดิ มาครับผม
ผักเหรอ
ยังแปลกเนื้อไปเจิมอยู่ เขาเปรี้ยวจังหน่อยครับผมแซ่บแล้ว
ข้าวแล้วอาบน้ำเลย ห่อนแต่ว่า
มาครับลองกันเนื้ออย่างอื่น
บรรยากาศมีลมครับ
งามันเพียบเลยพี่
รับลูกรับ
เอาไตก็ได้ครับผมใส่ก็ได้ครับผมอืม
เอาใจได้สุดยอดแล้ว
อืมนี่ ถวยมันหน่อยครับผม
ไข่อ่อนนี่ได้การดีว่ะ
เอ้ย เรา
แววมาก ตอนเมนูถึงเปลืองน้ำ
ไปหน่อยน้ำได้เดียวหน่อย นี่นี่สดน้ำ
เบิ่งไว้เบิ่งไว้
กิน
มันมาเอาที่นี่
กินเปื่อยไว้
ไต่เลยครับผม
บ่ต้องเอาคำเขาใส่เลย
เขาตุนไปเรื่อยๆอยู่
กับจำเรื่อยๆ
เดี๋ยวขอกับเขาครับคำนี่หิว อืม
น้ำ
ข้าวเหนียวตับมะฮุ่งมาที่นี่ อืม
เราแค่มาขางเดี๋ยวเบิ่งเลย
สมบูรณ์แบบเลย
เอาก็มากินอ่างแล้วเจ้าครับอุบาทเนาะ
แซ่บมาก โอเค มาห่อนแล้ว เห็นไหม
สุดยอด
นี่เราก็ต้มใหม่ๆ โอ้โหอ่อน
สุดยอดเลยแหละ
อืม
เยี่ยมมากครับน้ำซุปบ่ต้องห่วง เออป้อนน้องเขาได้ไหม
กินได้จะครับเนี่ย
ห่อนวะนี่ห่อนวะ
บ่ฮ้อน
เอาดีๆ
ไอ้สดแล้วมึงหันแน่
บ่ฮอดไอ้เจ๊ดิ
โอ้ย
เอาดีๆเนี่ย
ไอ้ยังบ่ทันละตัวไผจะเกลืออยู่ เสื้อไอ้โลด
อ่าเป็นคนสวยๆกินต้มไก่ที่นี่
เออกันเสื้อไอ้น่ะบ่มันเป็นแบบนี้
อารมณ์ดีทันทีเลยเด้
น้องผู้แรกว่ะ
อุ้ย
ซุปนี่บางซุปนี่ก็ได้นี่สางเอาสางเอานี่หั่นเศร้าอยู่นี่
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วอันนี้ฮ้อน
แบ่งแบ่งแบ่งน้ำ
ครับ
ลงถาดใหญ่เลย
ก่อนครับ
โอ้ยบ่ไว้ใจไหมเด้อ
บ่ไว้ใจไอ้จังไดนี่
บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน
เขาก็ไว้ใจไอ้เบิดแหละ
เอาเอา ซื้อให้ข่อยกูก่อน
จะเย็นละว่าอันเดียวจัดฟัน
สาวปอนเออ โอเค
อันเดียวจัดฟันอีกเขียว
เตือนเบิดวันเมียมากเงี้ย น้องคนยางผ่านมา ว่าอย่างไร หลับฝนกำลังจิตตกครับผม
น้ำเหี่ยวไอ้เอิญไอ้เอิญนั่งจังสีเนาะ
เอาซิครับผมน้องกลิปน้องกลิป
อ่านได้บ่ อะไรไอ้บ่ให้มาง่ายเลยในการนี่
มันก็แซ่บนะวันนั้นล่ะ
หลุดเลยหลุดเลย
ผีครับต้มไก่ผีเร็วๆ
บอบอลูดดีกว่าเดี๋ยวจะหัว
<laughs> เอาซิมซิม
น้ำแข็งเขาจะใส่ปะ
ทั้งกินหรอก
บ่เอาน้ำบ่
เอา
มันสีคำแล้ว
กูเลยก็ตำหุงแซ่บวะ
เอิ้นไอเอิ้นต่ำ
เทียบซ้ำข่อยตำรถ
ต้มไก่บ้านอารมณ์ดีเป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
โอเคงานครับผมเบิ่งกระดูก
อันนี้ใครคะ
คักคัก
เดี๋ยวครับผมก็คือแบบต้องให้เกียรติเป็น
ใครพี่เอิญ
แซ่บจริงว่าสูตร
ทางช่องไอ้เพิ่นครับ
ฮะ
สูตรปลาแดกแซ่บว่าวันที่นี่เน้นปลาแดก
บักพริกสามหน่วยครับผม
อ๋อ คุณแม่มากินเข้มปะทูแบบ
เอาไอ้
<laughs> แซ่บว่าตำพุงไอเอิ้น
พี่เอิญต้องมากินเข้ม
ว่า เอาว่ามากินเข้มเผ็ดยังดีวะ เรียกเอง
อือหือ
เข้มมี
<laughs> เข้มอีหลี ยังไง เสือต้มไก่ครับผม
คืออย่าง
ซิมให้เบิ้งนะครับซิมให้เบิ้งนะ
การการที่ไหนเพิ่นเบิ่งแม่
นี่ครับ แบ่งปันมา ข้างๆนะครับผม สดน้ำอารมณ์ดีเลยเด้น่ะ
อัน พี่อันแม่นไปอัน อันที่ว่าบ้านพี่
แฮนครับ อยู่บ้านไหนครับนี่ถ้ากันอยู่บ้านไหนครับ
ด่านใหญ่จ้ะ
ร้านไงบ่ บ่ครับ สดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอากาศนะครับเร็ว
ก็น่าการซ้ำซ้ำเทียงกับมัว
เร็วเร็ว เออ
มัวมาเทียง แสบอยู่จ้ะ
นี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกันครับผม มาครับผมอ๋อสนแก้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่มาได้ใส่ครับนี่
สามหมอไหม
สมอบ่
ครับผม
ไอ้คือบ่เคยเล่นน้ำจะเคลียร์บ่
ออดออดได้ยังก่อน บ๊อบบ๊อบบี้หมูสด
มามา
หมูสด
เครื่องแก้วเครื่องแก้วห้าสิบห้าสิบ
อ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
เอา
เบิร์ดเลย
แก้วครับ อ่ะกัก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 กิโลตัวได้ยัง
เออ
อะไร
หืม
แก้ว
มาครับมาเต้นน้องไก่เต้นไอ้ไม้ครับผมมากับไผ่ครับผู้สวยท่านี่
พี่ค่ะ พี่สาว
พี่สาวป่ะครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม เย็นดีครับแถวนี้ มาหาบองผู้สาวหลายๆครับผมเลาะเลย นี่ครับออกเรือไปแบบนี้ครับอายุแพ้ไก่ มาผู้สาวรอนี่ครับผม
นึกว่ามีเป็นร้อยเวรอยู่ร้านเจ๊กี้ว่ามันเอาก้อนเหรอ
<laughs> อ๋อ
นางเงี้ยวนางนางเงี้ยวก้อนเหรอ
อ๋อเหี่ยวกับมีครับผมมาเล่น
นางเงี้ยว เอาไปมือกองมือกองยังมา
มาครับ ชนแก้วครับชนแก้ว
เลิกกว่างมาแล้วอยากกินข้อนหนันสดเจียวหน่อยโอ้
ชนนะครับ ครับมาได้ใส่กันครับ
มาแต่วังสามหมอค่ะ
ร้านส้มตำเจ๊กี้นาโป่งจ้า
อ๋อ
บ่มีผู้ใดบ่หูเนาะค่ะบ่ไปกิน
บอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคนเซลฟี่ก่อนมาจากไหนคนเซลฟี่มาจากไหนคะ
ไงครับสามใจครับ
สามใจ
ครับ เรื่องหอมแก้มไม่กว่ากันนะครับนี่
ยักกันไหน
ซื้อลูกชิ้นโอ้
แทงแทง
เพียบเลย
ได้นะครับได้เลย
ครับผม
แช่ พอกูเห็นแล้วเนาะ
Luk Esan ครับ Luk Esan
ไปบอกป้าสักหน่อยมาถ่ายรูปไม่แม่เลย
ผู้สาวเอิญผู้สาวผู้สาวเอิญ
เอาอีหยังขึ้นมาสู้แบบนี้แหละบัดนี้ อย่างคือมาสู้แบบนี้
ของแท้ของปลอม
ของแท้ค่ะดูได้เลยค่ะ
สองเจ้าสิบปิวดิ อย่ามาทายเป็นนาทีเป็นสองเจ้าสิบ
ครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยผมกำลังจะไปสวัสดีครับผม
มาครับผม
โอ้ยนู่ตัวนี้
ว่าผู้ใด
โอ้ยมา
สุเทตัวนี้
ครับส้นแก้ว
มาไผ่มาซูมือเลยตัวนี้
โอ้ยบ่ได้มาซูมือครับ
บอกไอเห็นเซ็กกินตลอดเลยไป
โอ้ยบ่แมนครับบ่แมนผมเนี่ย
ไปกินต้มไก่ไหมปะ
โอเคครับผมว่าย่างไปหาอยู่
มามามา
ของน้ำครับผมเดี๋ยวไปครับ
โอเค
ครับ
มาครับมา น้องอยู่บ้านไหนกันครับนี่ บ่าวผู้ไทยนะครับผมนี่หล่อ กุ้มยังครับซื้อกุ้มยังนี่
กุ้มพลังไฟฟ้า พลังไฟฟ้า
ไอ้นู่นเฮ็ดเองบ่ครับ
แม่นครับตอนพันในสวนอยู่สมัยหมอน้ำอยู่น้องยังก็ต้มมือนั่นเดี๋ยวสิไปเอาสวนน้ำไม้อยู่
อันเล็กแหลกบ่เล็กแหลก
เดี๋ยวต้อง
เพราะมันเซฟอีหลี
แม่น
เตาเล่าใกล้แล้วรถเตา
ยังยังครับ อืม
ยำก่อนแน่ยังอือ
อื้อเลยถามแล้ว
เดี๋ยวจะไปกินบ้านเสียแม่นมาอยู่ขอสูตรมาอยู่นั่นละสูตรได้ไอ้ว่าเนาะ ของเขานัวนัวกว่านี้แน่แซ่บกว่านี้
ให้ใช้สมุนไพรบ่ครับ
หัวหล่อเลยแล้วสดน้ำไปเรื่อยๆบ่เสียถามมันกลุ่มสาวทั้งนี่ก็ได้นี่ได้สดน้ำแล้วเมื่อกี้นี่ เอิ้นปล่อยมุกกันนะ เป็นไงครับ
หอยท่านเลี้ยงอยู่
แซ่บอยู่จ้าเมาเลย เมาซ่าซะเลย
บ๊ายบาย
ไม่กลับก่อนแล้วเดี๋ยวพายเอิญไปจีบสาวต่อเขานี่แหละตัวนี้
แกชื่อพี่นุใช่ไหม
ครับ
นั่นรู้จัก
นั่งเงียบเขาขึ้นฟังกัน
เคยในยูทูบแกอยู่
นี่ครับผมขอบคุณหลาย
แค่ว่าเขาแค่มันเกือบแค่มันเกือบเด้อเกือบเปียกก็ได้
เงินล้านเงินล้าน
ไปให้ไปได้ต้องพกปลากระป๋องกินปลากระป๋องก็ต้องดังไฟแล้วค่ะ
ๆครับนั่งเบิ่งสาวๆเปียกๆครับวันที่นี้ โอ้ รุนแรงมาแล้วอ๋อใครอยู่ในน้ำเสียเทอยู่ ในแต่เดี๋ยวของถึงร้อยเหรียญน้ำแล้วทางหุ่น
ดูสองคนนี้ก่อนล่าสุดเปลี่ยนเมียแล้วจ้าเมีย
นี่ครับมีบานาน่าโบ๊ทพร้อมนะครับผม เจ็ตสกีเลน
สองสาม เออเห็นบ่นั่นเขาเจ้ากระไทย
ไปครับ ราคาเลยครับบัญชีรอบนี้
เอาอย่าเท่าก็มูให้อย่านั่ง
เหมารอบสามร้อยครับ
รอบรอบนึงนี่หลายบันไดไปกลับสิบ่
ไปกลับสองรอบครับ
กลับสองรอบ
เทเทือน
สามร้อย
แม่นครับ
เทเทหนึ่งคือเทถิ่มสิบ่
แม่นครับ
โอเคมาตรฐาน
บ่บ่ถิ่มแล้วครับ
<laughs> อ่ะโชว์นะครับโชว์นะไปเลยครับผม
บ่ใจจังคน
<laughs> เอาไปถิ่มไว้ไก่แล้วพูด
ว่าเถียง ขาชี้มือเศร้า
ใหม่ๆเลยนะครับ
เอาไปถิ่มบ้างคุณผมแล้วส่งกันหน่อยว่า
เอาบริษัทโต๊ะก่อนครับผมจับเวลาเลย <laughs> มาเบิ่งสาวกำลังสิกลับกลับแล้วครับนี่ มาได้ใส่ครับ ฮะ
อำเภอเชยวาน
ชัยวานสาวชัยวานสวยป่ะครับผม น้องยังครับนี่เขาซื้อเลยวะ
ส้มจ้ะ
น้องส้มนะครับมาเที่ยวบ่อยป่ะครับ ไอ้มาเจอได้เลยเนาะ น่ารักครับผม มาครับเจอเสียงเพลงสินี่ชอบเลยครับนี่
เฮ้ยนี่แหละของ
โอ้ลึกเลยดิ
ลึกครับไปลึก
ตัวหัววะ
ท่วมอยู่กับนิดนึงครับไป
อืมเบิ่งผมก็ได้ผมเบิ่งหน้าตาผมตัวนี้
โอ้ย ซื้อจุดไอ้ยังก็
Luk Esan เล่นกินเที่ยวครับผม น้ำเสียงเพลงมาแล้วก็เจอมิตรภาพน้องๆน่ารักมากเลยปิดเพลงไปก่อนเดี๋ยวคุยกันแป๊บนึง
ด้วยกันมาสิมาเปิดกับวัน
อยู่กับ YouTube ใช่ปะ
มาครับน้องๆก็อยู่ไสครับบ้านอยู่ไส
อยู่สามมอครับ
เก็บช่องเกี่ยวกับหยังครับ
เกี่ยวกับ
อาหารครับ
อาหารบ่ คือว่าส่วนอะไรไปซิมจังมือ
ได้ไอ้ได้
เออ
แต่
ซื้อหยังน้องซื้อหยังก่อน
วิถีวัยรุ่นครับ
วิถีวัยรุ่น
ครับผม
โอเคครับผมน้องๆกลุ่มนี้นะผม สายเดียวกันเลย ใจดีมากเลย
ผู้สาวครับผู้สาว
สาวก็มีครับผมสุดยอดเลย นี่ครับไปออกมาจากน้องเขาแล้วกำลังมาเล่นหลายๆคนเลย ลอยเพียงข้อครับผม สุดยอดบรรยากาศเลย มาดิโอ้ผิดหวังเลย บ่มีผู้สาวไทยเลยอยู่นี่แต่ผู้บ่าวแล้วรอ บ่าวผู้ไทยบ่น้องโองครับผมหาน้องโองก่อน สุดยอดเลย ทั้งโคกว่าที่นี่
เกมยังไง
เปิดเพลงไหมครับเปิดเพลงไหม เฮ้ยสัน นี่ล่ะส้มที่สดสดน้ำน้ำกัน ยังบ่กลับกันง่ายครับผม สาวสวยๆก่อนเดินน้ำก่อน ทักไปรักยังมาที่นี่
ไม่ไฟมันเป็นป้องแม่
โอ้ มีประโยชน์
สวัสดีเอาสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีหลายรอบแล้วดิ
นานนานเป็นแบงเลยบรรยากาศอันว่างไงย่ามมือแรกนะครับ
พื้นที่ท่องเที่ยวเขาเนี่ย
เป็นบรรยากาศย่ามมือแรกนะครับแต่ว่าคนจะกลับมาแล้วเนี่ยเอามามาเลยนะคนคุยครับ
ลูกไส้ป่ะนี่
ลูกสาวครับ
<laughs> ลูกสาว สุดยอดสุดยอด
สวัสดีหน่อยค่ะ
โอเคคุณปุ๋ยกำลังเล่นน้ำ
มามักน้ำครับ
เออ เดี๋ยวครับ เรียนมิตรภาพทั้งนี่ครับผม
เป็ดตั้งใจโพด
ใน ความบรรยากาศน้องๆครับขึ้นแพมาแล้ว อยู่ทางไหนกันครับนี่
อยู่คำม่วงจ้ะ
คำม่วงมาครับอำเภอคำม่วงเลยบ่นี่
แม่งจ้ะ
อ๋อซื้อยังไงครับนี่
เอาซื้อเป็ดได้บ่
<laughs> น่ารักเลยสาวคำม่วงโอ้ สายมิตรภาพพร้อม <laughs> มีต้มไก่เดี๋ยวลืมเอาไม้ซิมเบิดก่อนแล้วอืมโอเคขอบคุณครับเด็ดที่ได้ทาย บรรยากาศน้ำ
อันเจ้าอยู่ว่าจะเปียกผมไหม
เขาลังอายอยู่ สาวคำม่วงครับผม
ผู้รัก
บ้านอยู่คุมทางไหนครับเนี่ย
อยู่หมู่ใดล่ะ อยู่หมู่เก้า
หมู่เก้าบ่ครับ
ค่ะ
ซื้อยังครับไปซื้อได้คนบ่
ลืมบาทลืมบาทเหรอ ซื้อครีมจ้ะ
คิม
จ้ะหนูอยู่หนูอยู่เก้าเดือนหนูไม่ได้เป็นคนอยู่บ้านคำม่วง
เก้าเดือน มันมวนนะครับผมกวนแค่นี้แหละเก็บบรรยากาศ ไปซิมต้มไก่น้ำกันนะครับเด้อ
จ้า
ตลอดเลย
เกิ่งกำลังขึ้นอย่างสวยเลย เล่นกีตาร์กันครับตอนนี้ นี่ครับน้ำน้ำว่างไงนี่เย็นสบายดีมากเลยแซ่โดนโดนกับเรียบบนเหลืองครับผม
ต้องลองตั้งแนวกันย้ำในจะสีเห็นไหม
นี่เอ็นถาลองเพลงครับผมผู้สาวไปใช้เหรอ
ผู้สาวเมียทรงแล้ว
นี่ แน่นอนครับผมมามีนักร้องนะวันนี้ครับผมเดี๋ยวฟังเสียงกีตาร์กันม่วนๆไป